สุขสบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกครับ มื้อนี้วันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2566 เนาะ วันจันทร์กับวันที่อากาศฮ้อนอบอ้าวพี่น้อง พอดีบ่าวเท่กะออกจากเวรเนาะ กลับมาเห็นนั่นแหละข้าวโพดครับ เต็มเดิ่นหน้าบ้านเลยบัดนี้ เอา ข้าวโพด ก็เลยมาตากแดดไว้ครับ ไว้ขายแหน่ ไว้ให้ไก่ให้ห่านกินครับ ซื้อแต่เช้าก็โลละ 20 ซื้อมาจากอำเภอน้ำปาดนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ เพิ่นขายโลละ 8 บาท เฮาขายต่อ เฮาตากแดดจักหน่อย เฮาก็ขายโล 13 ครับ นี่ร้านค้าเพิ่นมาซื้อต่อกะ ไปขายต่อกะพุ้นละ ประมาณโล 20 พุ้นละครับ เป็นไดพ่อแม่พี่น้อง อากาศฮ้อนอบอ้าวบ่ครับ โอ้ ทางอุตรดิตถ์นี่ บักอย่างฮ้อนเลย ก็เลยคลายฮ้อนมาเดินชมสวนครับ เบิ่งต้นหมอกต้นไม้ไปเนาะ ผักหวาน อันนี้ต้นทุเรียนหมอนทองครับ โอ้ กำลังแตกกิ่งงามๆ เลย อันนี้ก็ต้นหนึ่งครับ กำลังยืดโต นี่ ส้มโอทับทิมสยาม บ่ทันแก่ครับพี่น้อง ออกไข่แน่อยู่ โดนจองแล้วล่ะครับ มีคนมาจองไว้แล้วล่ะ อันนี้ก็บักนาว แป้นพิจิตรครับ บ่ได้แต่งกิ่งเลยนี่ ฮกเลยครับ ต้นส้มเขียวหวานครับ ปลูกหลายอย่างพี่น้อง ผสมกันไปนะครับเนาะ ทุเรียนแน่ ชมพู่ต้นน้อย แล้วก็ส้มโอ โอ้ สองต้นนี้ปลูกใกล้กันแท้เนาะ บ่ใหญ่จักเทื่อครับ แต่ก่อนบ่ค่อยได้น้ำ กำลังได้น้ำครับ ผักหวานป่าครับ กำลังใบเขียวๆ เลยพี่น้อง บ่ค่อยได้เบิ่งเลยช่วงนี้ ปลูกเพาะจากเมล็ดครับ หาเม็ดมาขุดหลุมแล้วก็หยอดเม็ดหลุมละ 4-5 เม็ด ส่วนหลายก็รอดแน่บ่รอดแน่พี่น้อง มันบ่ค่อยได้ดูแลเนาะ เวลามันน้อย มีงานประจำก็ต้องไปเฮ็ด ก็เลยค่อยได้ดูแลปานใด นี่ครับ ผักหวานป่า โซนนี้ผักหวานป่าเบิดครับ ยอดกำลังแตกยอด เดี๋ยวต้องหาไม้มาใส่ไว้ ถ้าว่าตัดหญ้านี่ โอ้ย ใจสิหลุดสิขาด ตัดหาย เหลือแต่ตอ นี่กำลังงามเลยพี่น้อง ประคบประหงมครับ ดูแล พืชมหัศจรรย์เลยผักหวานเนี่ย จักเป็นจั่งใด หาบางเทื่อก็ตายโคตรยากเลยครับ โดนมีดตัดจักรอบไปยัง พอหน้าแล้งก็โผล่ขึ้นมาแตกยอดเนาะ นะครับ บ่มีเวลาไปให้คนงานขุดดูแลปากหลุมครับเนี่ยฮะ ต้นนี้หายไปใส่ละ โอ้ นี่พี่น้อง สงสัยโดนอันนี้ตัดไป นี่ครับ กำลังงาม นี่ก็ปลูกฝรั่งแซมไปครับ มื้อนั้นก็ปลูกซุยมี่ครับเนี่ย ฝรั่งพันธุ์ซุยมี่ กำลังแตกเลย นี่พริกแมวครับ บักอย่างเผ็ด เผ็ดกว่าพริกขี้หนูอีกครับ นี่โซนปลูกฝรั่งเนาะ ผสมกันไป ป๊าด ผักหวานกำลังงามเลยพี่น้อง กำลังแตกยอดเลย สิเมื่อยห่อฝรั่งแหละพี่น้อง <laughs> ออกลูกหลายหลายบัดนี้ เอาทยอยออก พู้น เจ้าของสวนเพิ่นเข้าไปในสวนแล้วครับ เพิ่นบ่ย่างคือผมเลยเนี่ย เพิ่นขี่รถอย่างเดียวเลยอะ เฮาเป็นคนลูกจ้างซี้นะครับเนาะ ย่างเอาอย่างเดียว แหม พี่น้อง ผักหวานกำลังแตกเลย ยอดกำลังงามๆเลยครับ ใบกำลังเขียว พี่น้อง นี่ครับ กำลังแตกยอดเลยพี่น้อง ยิ่งเด็ดยิ่งแตกครับ โอ้ พี่น้อง บัดนี้ เบิ่งเจ้าของศาลเด้อ ไก่แจ้ผสมไก่ป่าครับ ที่แรกอะ เอาไก่ป่ามาเลี้ยง บัดนี้ปนกับไก่ป่า ไอ้คนได้ไก่แจ้มา แจ้ขาสั้น ก็เลย เนี่ย เจ้าของศาลมาอยู่ข้างในเห็นบ่ วาย โอ้ พี่น้องไปแล้ว พุ้นนะ โอ้ พุ้นนะ กระตักกระตัก บ่ได้เห็นหยังเลย อันนี้เชอรี่ครับ เชอรี่หวานๆ พี่น้อง ก่อนมีหลายต้นอยู่ มันหกเลยตัดถิ่มเนี่ย อันนี้ก็พอไว้กินสองต้นเนาะ เนี่ยหวานๆ พี่น้อง วิตามินซีหลายครับ อือหือ ตอนนี้หวาน หวานพี่น้อง หวาน เก็บเชอรี่ครับพี่น้อง คันเฮาบ่กินนกก็มากินครับ นกกับหลายโพดในสวน เอาละพี่น้อง เดี๋ยวไว้นกกินนะครับ เอาแบ่งๆ ไปเนาะ เอาละพี่น้อง คลิปนี้อะ มีแนวมาเว้าให้สู่กันฟังมีส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ